แสงมันหลาย มันสิแล่นลงไปปะนั่นนะ บรรยากาศอยู่ห้วย
กระทงที่แห้งเหี่ยว ลอยกระทงค่ะ กระทงมันลอยกระทง
คิงอย่าลงมีนนะ ย่างกลับมา ถือเอาคุ
เบิ่งหอย
มาเร็วๆ คิง มาพี้ มา อีด่างกับปล่อยมัน จะว่ามันแล่นไป มา มาเล่นเนินดินทรายอยู่นะแถวนี้
แต่พันออกไปให้ลูก
มีต้องลง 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 ถือเอาเกิบนี่
อีเจ๊ เจ๊ กูตกลงนะ
ไปย่างขึ้นเทิงๆ พี้บ่ ถือเอาเกิบนะป้ามา
ขึ้นทางนี้เลย
จับปะน้องนะ คิงตามเอ้ยขึ้นไป ทางก็เลย ปีนภูปีนผา ไปย่างเร็วๆ ระวังเด้อย่างระวัง ระวัง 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 ค่อยๆ ปีนลงไปคิง ไม่ต้องยืนเด้อ ค่อยๆ ปีนลงไป เออ ค่อยๆ ลงมา เปะเด้อ ไป เด่นนะหอยหอย เป็นคูครึ่งหนึ่งอยู่นะ เออ ไม่ต้องก้ม เอาตีนลูบไป ถอดเกิบแล้วเอาตีนลูบไป กระสั่งกระส้นผู้ ลูบไปโลด มีเลิกแล้ว
ไม่ได้ผัดน้ำเอ้ยสับ
ลูบไปตามเส้นนะ เห็นเส้นอยู่
นี่แหละ นี่แหละ
ผู้
ที่เขาย่าน
ย่านไปเลย น้ำใสจริงลิงอยู่
เขาย่าน
แล้วว่าหาเป็น หาเป็น
หาเป็นแต่มันย่าน เป็นแต่ย่านนั่นนะ นี่มันเป็นหาด เขาพูดก็ได้นะ เห็นก็หาดลง ลงก็นี่อีก หาดนะคะ เป็นดินทราย เป็นหาดอยู่
บรรยากาศ <coughs> เมื่อยบ่ ยังเมื่อยอยู่
ยัง
ยัง กินได้สะ
เฮ้
กิบเหละ
ไหน ขอกันค่ะ เอาเห็นอันนี้สิ เหนื่อย อุ้ย
อย่าถอดเกิบนะ เป็นไปยังหมักถอดเกิบไปกิน
อย่าถอดลายเกิบ
ไม่ต้องถอด ซื้อไปโหลด อย่าเอ็ด มันปลิวมาเถอะ จริง มันปลิวมาทางล่างได้ดินทรายนะ อยู่ซื่อๆ เด้อ
คือมีแต่
ถ้าก็โค้สองสามบาทสิได้นะ
อุ้ย อุ้ย
แค่หนาด้วยแค่นั้นสา
นี่แค่ทราย เขียดทรายค่ะ นี่ค่ะ มีแล้วค่ะ หามา ยืนขึ้นนี่
นายช่วงที่ห้าแล้วว่าพากันไปเสือ
เบิ่งเด้อ
เนื้อขู่ปิ้นได้
ขู่ปิ้นนี่เวน ไม่ได้กิน
คันจะเฮออันนายมกเอากินกะ เบิ่งดีๆ เดี๋ยวนายมกเอากิน
เนื้อก็คุณนายก็หมกให้กินนะคะ
ฉันไม่กินนานก็มกก็กิน
ป้อนำมันนะหุ่นแถวนี้นะกายได้นี่นำนะ
น้ำคลองนะ
เออนำอันห้วยนี่ตะกี้มันหุ่นนะ คนตกแหงเลย นำนะกายอันนี้กายอันนี้ แค่
จนแจ้งบอก
นั่นนี่นะกาย
น้ำตอนเลอตอนเกี่ยวข้าวนี้
คือวางอันนึงเออวางอันเกี่ยวข้าวนี่ ประมาณไม่คือว่าเกี่ยวข้าวแล้วเนี่ย
จ่ายแล้วฝนตกแห้งเลย
ตอนฝนตกนะป้อน้ำนะ
พากันมาปะ
เขามีได้มา มาเบิ่งนะห้วยล่ะ หุ่นหุ่นนะกำแมงหุ่นหอดขนาเขา
มาดิ้น
อืมมาเบิ่งมาจอบเบิ่งนะ อุ้ย
น้องถือแหง น้องมันถือแหงเอาลง ไปเสื้อคู่ไปเสื้อคู่ คิงอย่าไปดิ้นเขียด
มาแล้วท้องเก๋นี่
ก็ผ่ามันไปเถอะ
หาดิ้นนะพวกดิ้นในดีสาย เยอะแบบ
เขาก็นอนดิ้นแถวนั้น หมดเลยแล้วก็ นอนนอน มากะ อย่าเอาน้ำ อียิงมันคือมันหนาวแล้ว
หนาวบอก
คาชิบะไปเลยคาชิบะเจ็บ อี
เนี่ยเบาแน่นั่น เราก็เอ้ยมันดีๆเลย กูเป็นเอ้ยมึงได้คิง
อีฟู
กูเป็นเอ้ยมึง
เกมหูจักเอ้ย
อุ้ย
ไม่ต้องบอก ເຫັນຢູ່ບໍ່ຂຽດ? ດ້ານຫຼັງເປັນຮາວເລີຍ ມັນແສງຫຼາຍ.
ເຈ້ຊິບອກເດີ. ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ ເຮົາເຫັນຢູ່ນະນີ້ ນີ້.
ໄປກຸ ເດີ ໄປກຸ.
ໄປເລີຍ ມີແມ່ນອະ
ຢູ່ພີລາ ຢູ່ສາ ມາດິ.
ອຸ້ຍ ຈິໂລ
ຈິໂລມັນຕາຍແລ້ວ ວ່າມັນໄຂ່ລະ.
ເຮີ້ຍ ນັ້ນ ຟອງ
ຄິງໄມ່ເວົ້າດອກ ມີເວົ້າມີຟັງນະ.
ຊິມີພາໄປດອກ ບ້ານເນີບັດນີ້ນະ ມີເຮືອນຕະພັນພາໄປອີກແລ້ວ. ມີພາໄປບ້ານເນີແລ້ວ ມີພາໄປຫາ ມີພາໄປຫາຫາດໂອເຄແຫຼະ.
ເວົ້າຍາກ
ເວົ້າຍາກເລີຍ. ເວົ້າກະພັນນີ້ຢ້ານບອກ. ອຸ້ຍ ມີແມ່ນບໍ່? ມີແມ່ນ ອະໄລ ໂຕອະໄລກໍມີ ຄິງເອົາມາໃໝ່ເອີຍ ເອົາມາເລັວ ເລັວພໍ່ເອົາມາ.
ລະວັງອັນຍ່າງໄປອັນເດີ.
ເອົາຄິງ ເອົາຂຶ້ນມາແດ່.
ເອົາຄູນມາແດ່.
ຄິງ ເອົາຂຶ້ນມາ. ດຽວ ເອົາ ດຽວລົງມາກ່ອນ.
ອີອັນນັ້ນມີຈັບຄູ່.
ເອົາກັດເດ້.
ອີ
ເອີ ເອົາມາໃໝ່ນະ. ເອີ
ໄປ ບາຍບາຍ ພໍລະ ເມມເຕັມ.